ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับสกินปืนสกาฟรีๆนะครับน้องผนึกคริสตัลฟรีๆแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับน้องสกินปืนก็ได้ถาวรด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับน้องที่แบบว่าอยากได้สกินปืนฟรีๆแบบถาวรนะครับเนาะอยากได้ผนึกคริสตัลเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะสอนรับเลยนะครับเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์เยอะมากนะครับเนาะว่าตอนนี้ต้องการผนึกคริสตัลมากเลยนะครับเนาะหาได้จากไหนบ้างนะครับเนาะเซิร์ฟไหนแจกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็เพราะว่ามีคนมาถามแบบนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าไปหาข้อมูลมาจนได้แล้วนะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าในเซิร์ฟของเรามีการแจกผนึกคริสตัลแล้วก็จะมีทางด้านของการแจกสกินปืนถาวรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนรับแล้วกันนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปสอนรับนะครับวงน้องพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับเนาะก็คือสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปหน้าเฟซตัวเองได้เลยนะครับแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชื่อเฟซตัวเองนะครับเนาะ UID แล้วก็พร้อมเหตุผลนะครับเนาะว่าทำไมถึงอยากได้เพชรนะครับวงน้องเพราะว่าในเร็วๆนี้นะครับเนาะพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกเพชรให้ละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้เลยละกันนะครับวงน้องก็คือถ้าอยากได้ก็ทำตามกติกาได้เลยนะครับเนาะกติกาก็ง่ายนิดเดียวนะครับวงน้องก็แค่กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรกันทุกคนแล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือสำหรับของฟรีๆที่จะแจกวันนี้นะครับเนาะที่สามารถรับได้วันนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟบราซิลนะครับวงน้องใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟบราซิลนะครับเนาะก็ดีใจด้วยละกันนะครับมีกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเล่นได้นะครับก็คือวันที่ 11 นะครับเนาะเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 22 เดือนนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้อยู่กับเรายาวๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ M4A1 นะครับเนาะแล้วก็ MP5 นะครับแล้วจะมีทางด้านของสกาชมพูนะครับวงน้องที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆได้ถาวรนะครับเนาะก็คือ1ใน 3 นี้นะครับเราสามารถรับได้ทั้งหมดเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า 3 กระบอกเราจะได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วสายฟรีก็สามารถรับได้ฟรีๆรับได้ทั้งหมดด้วยนะครับเนาะใครที่เป็นสายฟรีอยากได้ก็ย้ายเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟบราซิลได้เลยนะครับเนาะหรือว่าเล่น2เซิร์ฟได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูดีกว่านะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับหน้าตากิจกรรมนะครับเนาะก็ขั้นแรกเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผนึกคริสตัลนะครับเนาะมาพร้อมสกินสัตว์เลี้ยงครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับวงน้องก็คือแบบว่า ถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะล็อกอินเข้ามาให้ครบ 1 วันก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของผนึกคริสตัลนะครับเนาะ50ผนึกคริสตัลนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับให้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือที่นี่เป็นที่บราซิลนะครับเนาะหรือว่าเซิร์ฟบราซิลนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆสามารถเข้าไปรับกันได้เลยนะครับพี่ก็หาข้อมูลมากนะครับวงน้องไม่เชื่อก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับเนาะใครที่แบบว่าย้ายเซิร์ฟไปเป็นนะครับพี่ก็สอนย้ายเซิร์ฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะวันนี้เซิร์ฟบราซิลแจกจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนาะก็ได้ไปแล้วในส่วนของผนึกคริสตัลนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับเนาะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับวงน้องก็ตัวเก่าแล้วครับเนาะแต่มาแจกให้ฟรีๆแล้วยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีๆนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับเนาะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีทางด้านของการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะเราสามารถเก็บโทเค็นได้จากจุดนี้นะครับเนาะล็อกอินเข้ามาก็รับไปเลย1โทเค็นนะครับเนาะแล้วก็ลงไปทำภารกิจทำ damage นะครับวงน้องหรือว่าสังหารศัตรูให้ได้นะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นกีตาร์ตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทำได้นะครับเนาะภารกิจก็ง่ายนิดเดียวแล้วก็หาโทเค็นได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วต้องมีคนถามพี่แน่นอนนะครับเนาะว่าเราจะหาไปทำไมนะครับเนาะสำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสามารถแลกของฟรีๆได้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องก็คือไปหาโทเค็นตัวนี้มาแล้วนะครับเนาะเราสามารถแลกของฟรีๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซุดนะครับเนาะ skin ปืนเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูดีกว่านะครับวงน้องก็คือก่อนอื่นเราต้องมีโทเค็นตัวนี้ก่อนนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้จะมีทางด้านของ2โทเค็นนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้หานะครับวงน้องก็คือโทเค็นตัวนี้เป็นทางด้านของโทเค็นตัวแรกนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆก่อนอื่นต้องมีโทเค็นตัวนี้ก่อนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วถ้าถามว่ากิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้าไทยหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอาจจะอัปเดตเข้าไทยนะครับวงน้องแต่อาจจะเปลี่ยนของรางวัลนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือเมื่อเก็บโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูของรางวัลแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับวงน้องก็คือสำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะที่สามารถแลกได้นะครับก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของซุดตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องยังจะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ skin ปืน SCAR นะครับเนาะอยากได้ skin ปืน M4 หรือว่า MP5 นะครับวงน้องก็หาโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะมาแลกได้เลยนะครับส่วนการหาโทเค็นก็แบบเมื่อกี้เลยนะครับวงน้องที่แบบว่าพี่สอนหาไปแล้วนะครับเนาะก็ ง่ายๆนะครับวงน้องทำ damage ให้ครบนะครับเนาะลงเล่นตามเวลานะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของการ login ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าการทำภารกิจก็เหมือนทั่วไปเลยนะครับเนาะแต่ของฟรีๆที่ได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ2ซุดนะครับเนาะแล้วก็3 skin ปืนนะครับเนาะก็มีทางด้านของซุดผู้หญิงกับซุดผู้ชายตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นซุดที่สร้างรหัสใหม่แล้วเราจะได้นะครับเนาะสำหรับ2ซุดนี้นะครับแต่วันนี้ต้องได้หาโทเค็นมาแลกเอาแบบนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ในจุดต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้จะได้หา2โทเค็นนะครับเนาะโทเค็นตัวแรกก็เป็นตัวนี้นะครับเนาะส่วนโทเค็นที่ 2 ก็เป็นแบบนี้นะครับวงน้องก็มีสีทองกับสีบัวแบบนี้นะครับเนาะก็คือในส่วนตรงนี้นะครับจะมีทางด้านของไม้เบสบอลนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin มอเตอร์ไซค์นะครับวงน้องเราก็นี่เลยนะครับเนาะเป็นกล่องสดตัวนี้แล้วก็สเก็ตบอร์ดนะครับเนาะในจุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาที่หลังนะครับวงน้องก็คือตอนแรกจะอัปเดตเข้ามาแค่1โทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ากำลังหาโทเค็นสีบัวอยู่นะครับเนาะหรือว่าอยากถามนะครับเนาะว่าโทเค็นสีบัวนะครับเนาะหาได้จากไหนนะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามาที่หลังนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟบราซิลนะครับเนาะแจกจัดหนักจัดเต็มนะครับสามารถเข้าไปรับของฟรีๆกันได้นะครับเนาะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเริ่มรับได้แล้วเริ่มหาโทเค็นได้แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ยังจะมีทางด้านของกล่องนะครับเนาะการ์ดทองเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสิ่งของที่เราจะสามารถรับได้ทั้งหมดนะครับเนาะก็คือ1เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ2ซุดนะครับเนาะก็มีซุดผู้หญิงกับซุดผู้ชายนะครับเนาะ skin ปืนทั้ง3นะครับที่พี่รีวิวไปแล้วนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับเนาะเราก็มีอีกหนึ่งการ์ดทองนะครับวงเนาะเราก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของ2ซุดนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาให้สุ่มฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับแล้วมาพร้อมผนึกคริสตัลด้วยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin มอเตอร์ไซค์นะครับเนาะสเก็ตบอร์ดกล่องสุ่มนะครับวงเนาะเราก็ไม้เบสบอลนะครับเนาะแจกให้ฟรีๆแล้วมาแจกพร้อมกระทาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟบราซิลครับก็เป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟนะครับที่แบบว่าแจกของเยอะมากนะครับเนาะในตอนนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือห้ามพลาดเลยนะครับเนาะจากกิจกรรมเซิร์ฟบราซิลนะครับวงน้องวันนี้สามารถเริ่มเล่นได้แล้วนะครับเนาะแต่วันที่แบบว่ารับของได้หนักๆก็เป็นวันที่ 11 นั่นเองนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆตอนนี้ในเซิร์ฟบราซิลมีแจกเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆในเซิร์ฟไทยนะครับเนาะพี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับก็สามารถไปทำตามกันได้นะครับเนาะหรือว่าสามารถรับกันได้เลยนะครับวงน้องเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็มีนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้หน้ากากไฟนะครับวงน้องก็คือในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะเราก็ กิจกรรม Rampage นะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในสัปดาห์หน้านะครับวงน้องจากกิจกรรม Rampage นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ากิจกรรม Rampage อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือของฟรีเยอะมากแน่นอนนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับน้องคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่แบบว่าจะจากลากันไปเองครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ายังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับเนาะก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย